ใครบอกว่าเมนูผัดกะเพราเป็นเมนูสิ้นคิดฉันตีปากนะเพราะฉันชอบมากเริ่มมาจากทอดไข่ดาวให้กรอบนอกข้างในเยิ้มๆกันนะจ๊ะแล้วต่อด้วยใส่น้ำมันลงในกระทะตั้งให้ร้อนใส่กระเทียมลงไปเจียวให้หอมผัดจนดูเหลืองกรอบแล้วก็ใส่กุ้งลงไปวันนี้กุ้งเราผ่าตรงกลางเก็บหัวและหางเอาไว้เพื่อความสวยงามตามด้วยหมูสับบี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 ขยี้ขยี้น้องเพื่อไม่ให้น้องเกาะเป็นเป็นก้อนนะคะผัดจนกว่าหมูจะสุกกว่าหมูจะสุกฮะก็ไม่ไม่เกี่ยวกันนี่มันมีแค่หมูกับกุ้งผัดไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าหมูจะสุกดีนะคะแล้วก็เติมกันด้วยเครื่องปรุงใส่ซอสปรุงรสเข้าไปซอสหอยนางรมนะคะแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลบ้านนี้ติดหวานนะทุกคนถ้าใครไม่ติดหวานก็ไม่ต้องใส่ตามด้วยผงปรุงรสซีอิ๊วดำนิดนึงเราใช้ซีอิ๊วดำรสไฟนะคะของภูเก็ตหอมมากบอกเลยถ้าใครชอบความเค็มก็ใส่น้ำปลาแต่เราไม่ได้ใส่นะใส่พริกแห้งลงไปแล้วก็ผัดจนหอมถ้าใครสงสัยว่าทำไมถึงใส่พริกแห้งตอนหลังทำไมไม่ใส่ตอนแรกก็เราไม่ชอบกลิ่นฉุนๆถ้าใส่ตั้งแต่แรกใส่ตอนหลังก็คือหอมเหมือนกันโอเคนะเข้าใจตรงกันใส่กะเพราลงไปผัดให้กะเพราสลดไม่ได้เศร้านะคะแค่ให้มันแบบสลดเฉยๆนะทุกคนผัดจนทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็สุกเข้าที่แล้วนะคะก็ถึงเวลาตักเสิร์ฟใส่จานค่ะนี่เลยกะเพราพริกแห้งหมูสับกุ้งสดอร่อยอร่อยหอมหอมเสิร์ฟพร้อมไข่ดาวกรอบนอกข้างในเยิ้มเยิ้ม